Lakoi Play สวัสดีครับผม เนื่องจากว่ากิจกรรมล่าสุดของ Genshin Impact เนี่ยก็อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ กับฝุ่นธุลีและเงาแห่งหิมะอันนี้นะฮะ คลิปนี้เนี่ยก็เลยจะมาสรุปเรื่องราวของกิจกรรมนี้ให้ว่า story เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เอาจริงนะ เนื่องจากว่าผมเนี่ยค่อนข้างประทับใจ story ของกิจกรรมนี้พอสมควรนะครับ และอีก ห้า วันเนี่ย คนที่มาเล่นหลังจากนี้หรือคนที่ไม่ได้เล่นในช่วงนี้เนี่ยก็จะไม่รู้เรื่องราวของ Albedo ใน patch นี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะพาไปดู cutscene ต่างๆ แล้วก็บทสนทนาที่เขาคุยกันน่ะเหมือนเป็นการสรุปเรื่องราวแล้วก็เก็บบันทึก quest นี้เอาไว้นะในช่อง Lakoi Play นั่นเองนะฮะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
表情からして
เนื่องจาก quest part แรกเนี่ยยังไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรมากมายนะ
収穫はない。
เราก็เลยจะ skip ไปนะ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนต้นของ
驚くことじゃない。
quest ตอนที่สองนะฮะ
しかし
ก็คือล่าสุดเนี่ย
全く収穫がなかったわけじゃない。
เรามากาเบโดที่ฐานแล้วตรงนี้ และมีอุปกรณ์บางอย่างหรือแบบไอ้หนังสือความรู้เนี่ยโดนขโมยไปนะ
山の上の方、足跡の数が少ない。
ตอนนี้เนี่ยก็เลยกำลังคุยว่าคนร้ายอยู่ที่ไหน และอยู่ดีๆก็มีพื้นสั่นแบบนี้นะ
あっちの方からだ。
ก็เลยจะไปหาคนร้ายกันนะที่ขโมยหนังสือความรู้ของคุณ Albedo ไป พอเดินตามทางมาสักพักเนี่ยเราก็เจอหินกองใหญ่นะครับ เฮ้ย หินมันมาจากไหนและหินมันสั่นด้วยนะ แล้วอยู่ดีๆครับหินก็แตกและปรากฏว่า the gang ของเรานั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มาเหมือนกับคุยเล่นกับ the gang ก็จะมีแอมเบอร์ยูล่าแล้วก็เบนเน็ตเนี่ยแล้วก็ the gang เนี่ยก็คือเหมือนจะมาร่วมกิจกรรมสักอย่างของ
さっきパラドに
ไอ้กิลด์นักผจญภัยนะครับ
イベント参加のために。
จะแบบกลับลงมาที่ตีนเขา แต่ว่าด้วยโชคร้ายบางอย่างนะครับก็เหมือนจะหลงทาง
土砂崩れや落雪、
หรือ something นะครับ
斜面から人生のいちページ。
ก็เลยมาติดอยู่ในหินแล้วก็มาเจอเรานะครับ
とにかく、
โอ้โห
確かにまだ古典にはたどり着けていないの。
<laughs> เจอกันแบบสะดวกจะจัด
ここ数日、
ยูล่าบอกว่าเนี่ยเราโชคไม่ดีมากเลยในหลายวันที่ผ่านมานี้
本当について幸いジェラードには基礎的。
ごめん。
เพราะว่า story ของเบนเน็ตนะครับ
全部俺のせいだ。
ก็คือเบนเน็ตบอกว่าเนี่ย
余計なトラブルをね。
ฉันเนี่ยโชคร้ายตลอดเวลาแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยโชคร้ายไปด้วย
なんて言えばいいかわからないが、これが海。
อี <laughs> อย่างว่าเนี่ยเบนเน็ต
ああ、確かに。
ความฮาคือเบนเน็ตมีการบอกว่าขอโยนเหรียญก่อนนะครับ
のカラスマークで確かめてみよ
แล้วจะทายว่าออกหน้าไหน
う。
แล้วพอโยนปุ๊บคือทายผิด
表と裏があって、運気のボーナスは確実だ。
แล้วพอทายผิดก็บอกว่าโอเค ใช้โชคร้ายไปแล้ว การเดินทางนี้คงจะราบรื่นนะฮะ
カラスマークの表裏を当てるのに。
การทายผิดกับการที่โยนเหรียญตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในการที่จะใช้โชคร้ายของตัวเองให้หมดก่อน แล้วค่อยออกเดินทางอะไรอย่างนี้นะ
マークの表裏を外したから、
<laughs> ฮาเกินอย่างปั่น
今度こそ無事、この道で間違いないんだな。
แต่ยังไม่ทันขาดคำนะฮะเบนเน็ตเริ่มออกเดินทางปุ๊บ หัวขมำทันทีนะ โอ้โห จนทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่านี่คือปาฏิหาริย์แห่งความโชคร้ายนะไม่มีใครเคยเห็นคนโชคร้ายขนาดนี้มาก่อนนะ
普段こういうのは信じないから。アンバー、もし今後ベネットと組むよう。
และอีกหนึ่งความปั่นของ quest นี้เนี่ย คือยูล่าเนี่ยหยอดแอมเบอร์ทั้ง quest นะครับ
みんな疲れているのか。
คือถ้าลองดูประโยคที่สองคนนี้คุยกันเนี่ย
このままだと
นี่ฮะ โอ้โห เป็นห่วงสุดๆนะฮะ
アンバーが雪の上で寝てしまうわ。
แต่ว่าไม่พูดตรงๆนะแต่เป็นห่วงสุดๆเลย
みんな急いで。
ทั้ง quest เลยนะไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะ
登山する前に。
แต่เนื่องจากมันเย็นเกินไปหน่อยที่จะเดินลงเขานะครับสงสัยฟ้ามืดอะไรอย่างนี้ ทุกคนก็เลยมารวมตัวกันที่แคมป์ของ Albedo ก่อนนะครับ และ Albedo ก็ได้โชว์ความสามารถพิเศษครับ
椅子を描いているわ。
ในการเสกเก้าอี้ออกมาจากภาพวาดนะครับ
僕の絵は一種の設計図の数々の研究と実験をすれば
คือเวอร์มากนะฮะ แล้วบอกว่าเป็นแบบเทคนิคพื้นฐานด้วยนะครับ และเทคนิคนี้เนี่ยถ้าเกิดมีความรู้และการทดลองมากพอเนี่ยสามารถเสกสิ่งมีชีวิตได้นะครับ
問題ない。私も。
คือเป็น skill ที่ขี้โกงมากนะครับ การเล่นแร่แปรธาตุในโลกเกนชินเนี่ยนี่ครับเสกเก้าอี้มาให้คนนั่งได้นะครับ
マジかよ。
โอ้โห ผลิตมวลสารจากอากาศเปล่า
その必要があるのなら喜
ยังอีกยังโชว์ทักษะต่ออีกราวกับว่าทำ quest นี้มาขาย Albedo นะครับ อยู่ดีๆก็มาวาดรูปเล่นกับเราเฉยเลยกับนักเดินทางนะครับ และเราเนี่ยก็วาดรูปไพมอนขึ้นมานะครับ และไม่ว่าเราจะเลือก choice ไหนเนี่ยไพมอนเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ quest เนี่ยตรงนี้ตลกดีเพราะว่าไอ้หน้าตาของรูปที่เราวาดเนี่ย มันจะเป็นไปตาม choice ที่เราเลือกด้วยนะครับ <laughs> คือมันจะมีแบบไพนไพมอนหน้ามึนกับไพมอนหน้าโมโหอะไรเงี้ย และข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบหม้อกระทะกับเป็นตัวไพมอน
君は昔どこかで。
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะออกมาแบบเหมือนติงต้องหน่อยนะครับทีนี้เนี่ยอาเบโดครับ
なるほど。パイモンがこの絵を理想的だと思わない。
ก็จะเสนอว่าจะแก้รูปให้เรานะครับนี่ฮะ make some improvement นะครับ ใช้คำว่าพัฒนานิดหน่อยนะฮะ
完成だ。
แต่ดูผลลัพธ์ของการพัฒนา <laughs> อาเบโดนี่เป็นจิตรกรในตำนาน
パイモン。これでいいかい？
สวยเกิน
芸術的。
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรต่อจากนั้นนะครับ ทีนี้เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับตอนที่เรากำลังจะเดินลงเขากันนะฮะ
さっき自然でまたカラスマークを投げたんだが、外れたんだぜ。
เบเนตบอกว่าเพิ่งโยนเหรียญอีกรอบนึงแล้วก็ทายผิดอีกแล้วนะครับ
悪いしたから
แปลว่าไม่มีโชคร้ายแล้วแน่ๆ โอ้โห พวกเราทุกคนจะไปถึงที่หมายแน่ๆ คือ quest นี้เนี่ยมันเกิดจากแค่ว่าไอ้สามคนนั้นน่ะ แก๊งนั้นน่ะ อยากจะเดินลงเขาแค่นั้นเองนะครับ แต่อยู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
雪崩だ。
ฉากใน trailer นั่นเอง หิมะถล่ม นี่ดู eula คว้าแอมเบอร์ไปก่อนมาเลย <laughs> ผมโคตรชอบเลยตอนนี้ Albedo โดดตามไปเนี่ยลงไปนะ ฉากนี้สวยมากนะ คือ cutscene ในใน quest นี้เนี่ยสวยทุกฉากเลยนะ อันนี้นะก็เลยกลายเป็นว่า Albedo กับเบนเนตเนี่ยเหมือนโดดลงไปข้างล่างนะครับ และเราเนี่ยหนีมาข้างๆได้ และเดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องเดินลงไปตามหา Albedo กับเบนเนตที่หล่นลงไปนั่นเอง และเราก็หาจนเจอเบนเนตแต่เราไม่เจอ Albedo นะครับ และ quest นี้เนี่ยมันปูความน่าสงสัยมาตั้งแต่ตอนแรกตรงที่ว่าเรากับ Albedo เนี่ยไปหาคนร้ายในอุโมงค์
めまいがするのよ。平気平気。この程度の痛みはいつも遭遇し、そうだ。
และ Albedo ลงไปคนเดียว แล้วก็ผ่านไปสักพักมี Albedo คนหนึ่งเดินขึ้นมา และผ่านไปสักพัก Albedo คนแรกก็เดินขึ้นมานะครับ
ベネットが見つかったのなら、あれで。
คือ quest มันปูมาว่ามันมี Albedo อาจจะมีอาจจะมี Albedo สองคนมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ หาไปสักพักหาไม่เจอ และอยู่ๆ
みんな。
Albedo ครับก็เดินมานะฮะโผล่มาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ ทักทายสวัสดีทุกคน แต่ปรากฏว่านักเดินทางนะตัวละครหลักของเรานะฮะ sense แรงมากนะ โอ้โหได้กลิ่นอะไรน่าสงสัยมาแต่ไกล ไพมอนถึงกับถามเลยว่าเฮ้ยโดนอะไรกระแทกหัวหรือเปล่า อันนี้คือแบบเราทำเนียนอยู่นะ
みんな、
คือตอนนี้บอกเลยว่าพล็อตนี่อวย
見まなんだか
อวยนักเดินทางมากนะแบบมันเทพเกินไปนะ
浮世の今は猫。
おかしな感じがするわ。
และฉากพีคก็มาถึงนะเมื่อแก๊งนี้นะก็มานั่งพักกันสักครู่นะและเราเนี่ยก็ดึงยูล่ามาคุยว่าเอ๊ะมันมีอะไรน่าสงสัยนะ
これらの推測を。君は。
และทันใดนั้นเองนะ นักเดินทางบอกว่าระวังแล้วก็ตัดเข้าสู่ cutscene นี้เลยนะเป็นการตัดที่ฉับไวมากนะ Albedo พุ่งมาฟันด้วยดาบน้ำแข็งแบบเท่มากอันนี้เป็นฉากต่อสู้ที่ยาวที่สุดที่ผมคิดนะที่ดูมาใน Genshin Impact ที่เป็น cutscene อะ แล้วมันเท่มากนะฮะ ฟันฉับแรกไม่จบมาฟันกันต่ออีกฉับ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  ยูล่าเข้ามาช่วยด้วยนี่หลายคนลุมนะเนี่ย <laughs> และแอมเบอร์ยิงธนูไฟเมื่อกี้แสกหน้าเลยนะยิงแม่นมากนะฮะ ยังไม่จบนะครับเบนเน็ตครับวิ่งมาด้วยนะโชว์เท่หนึ่งครั้งและกด burst โอ้โหเรียบร้อย Albedo ตอนนี้สู้ไม่ได้แล้วนะเบนเน็ตเทพไฟมานะกด burst heal ทุกคนนะทุกคนวิ่งเข้าวงมาหมดเลยนะ ตอนนี้ทุกคนเลือดเต็มและได้ buff attack ด้วยนะฮะ Albedo ครับจะกด ulti นะ พลังดอกไม้สีฟ้า ทำหน้ายิ้มกริ่มเอื้อ โอ้โหดังชึกเลยนะ <gasps> ดาบมาจากไหนน่ะ Albedo หนึ่งนั่นเองโอ้โห Albedo หนึ่งแทง Albedo สองแทงล้มไปเลย สุดยอดมากเลยนะผมแบบผมก็อึ้งเหมือนกันนะตอนที่มันมีดาบทะลุออกมาผมไม่คิดว่ามันจะแบบแทงอย่างเงี้ย และ Albedo ที่โดนแทงนะ ก็กลายเป็นน้ำแข็ง และตื่นมาเป็นบอสดอกไม้ตัวยักษ์นั่นเองนะฮะ อ่าเราจะตัดฉากที่สู้กับบอสดอกไม้ไปนะครับหลักๆก็แค่ทำลายโล่มันโดยไอ้ตีผลไม้มันนะนะแล้วพอโล่มันแตกนะมันจะตัวเล็กลงแล้วก็สู้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ แล้วมันต้องสู้หลายๆรอบด้วยนะ <laughs> ถึงจะได้แบบไอ้กิจกรรมของรางวัลทั้งหมดนะครับ ทีเนี้ย Albedo เนี่ยก็เล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าดอกไม้เนี่ยยักษ์เมื่อกี้มันมาจากเลือดของมังกรพิษดูรินนะครับที่มันมาตายที่ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยแล้วมันก็เลยทำให้สิ่งมีชีวิตในภูเขาเนี่ยมันกลายพันธุ์แล้วมันก็มีแบบความน่ากลัวบางอย่างมากขึ้นนะครับ Albedo เนี่ยบอกว่ามันเป็นเพราะไอ้ดอกไม้นั่นแหละที่มันมีพลังเยอะจนมันเหมือนแปลงร่างเป็นคนได้อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็คือเหมือนเหตุผลของ Albedo นะครับ แล้วก็พอแอมเบอร์ถามว่าดอกไม้มาทำอย่างนั้นทำไมเนี่ย Albedo ก็ให้ทฤษฎีว่าไอ้ตัวดอกไม้เนี่ยมันสามารถเลียนแบบได้ และมันมีสัญชาตญาณในการเลียนแบบแล้วก็เข้ามาแทนที่ ก็คือ Albedo เล่าว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยในฐานะต้นไม้เนี่ยก็คือมันจะ แกล้งทำตัวเหมือนต้นไม้อื่นแล้วก็แทรกตัวเข้าไปในกลุ่มแล้วก็เหมือนกินตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกันนะอันนี้อย่าลืมนะอันนี้คือสิ่งที่ Albedo เล่านะกับคนเนี่ยเหมือนกันก็คือ Albedo เล่าว่าดอกไม้เนี่ยมันก็จะแกล้งเป็นคนมาเนียนๆแล้วก็ แล้วก็มาฆ่าคนอื่นไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ
奴がジョエルに近づいて攻撃したのは。
ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็เป็นอัน
もしくは幸いなことに
เป็นอันสรุปเบื้องต้นตรงนี้นะเป็นสิ่งที่
すぐに気づけたわ。
Albedo บอก
旅人、
และก็มีข้อมูลตรงนี้เล็กน้อยนะครับว่า
君は俺も聞きたいぜ。
Albedo ถามว่านักเดินทางเนี่ยแยกตัวจริงกับตัวปลอมออกได้ยังไง
あれはなるほど。やはり
นักเดินทางบอกว่า Albedo ที่เป็นตัวปลอมเมื่อกี้
人間に期待するのは非常に難しい。
ไม่มีไอ้ mark รูปเพชรที่คอนั่นเองนะฮะ
信じられない。
แต่ตอนนี้เนี่ยนักเดินทางครับด้วย sense อันแรงกล้านะครับก็คิดว่าเอ๊ะมันใช่คนเดียวกับที่ Albedo ที่เจอตอนที่ขโมยของไหมก็คือวันแรกอะ
何はともあれ。そう、それに
Albedo วันแรกสุดที่เดินเข้ามาจากถ้ำอะ
もし山から落ちても
ไอ Albedo ที่เป็นดอกไม้อะมันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะ
怪我はなかった。
แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็เชื่อไปอย่างนั้นหมดแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยก็แยกย้ายกลับบ้าน Albedo ก็มองฟ้าทีนึง แล้วก็เดินไป ทีนี้เนี่ยเราก็ได้มาเจอ Albedo อีกรอบนะครับหลังจากส่งทุกคนที่ภาคพื้นดินไปแล้วนะครับ
君たちをまたここに呼び、ああ、
Albedo เนี่ยก็มาเล่าเรื่องไอ้เครื่องหมายรูปเพชรหรือรูปข้าวหลามตัดที่คอเขาเนี่ยนะว่ามันมันมาจากตอนที่เขาเกิดขึ้นมานั่นเองนะ
旅人、君は、このし、このひし形の印
คือ Albedo เนี่ยบอกเรามาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะจากมนุษย์อีกทีที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะ
いや、これは君たちはガラス製品を見たことがあるかい？
และ Albedo เนี่ยก็เปรียบเทียบไอ้เครื่องหมายที่คอเนี่ยว่าเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ยถูกทำขึ้น
吹きガラス技法はヘイワットでは流行していない。
คือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แบบเหมือนเกิดมาอย่างธรรมชาติแต่ว่าถูกสร้างขึ้นนะครับเปรียบเทียบกับการเป่าแก้วอะไรเงี้ยนะก็โอ้โหลึกซึ้งใช้ได้เลย
吹きガラス。その名の通り、それが原因で、こういったガラス製品は、稀に仕上げ時
แล้วพอเราคุยกับ Albedo จบเนี่ยตัวเราก็แยกออกมานักเดินทางอะนะก็เป็นอันจบ quest แต่ก็มี cutscene นี้นะฮะที่
物語。
Albedo นะนึกถึงเรื่องราวที่แท้จริงนะฮะ
確かに、事前に思いつくべきだった。
พูดถึงตัวอย่างอีกคนนะมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาที่ล้มเหลวนะ
竜の腹には獅子をも作った失敗作があった。
ที่ผู้สร้างเนี่ยเอาไปทิ้งในท้องมังกรนะครับ
それが物語の原点。
Albedo บอกว่านั่นอะคือจุดที่เรื่องราวเริ่มขึ้นนะ
もし僕たちの立場が逆転し、
ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยสลับที่กันคือตอนนี้ Albedo เนี่ยเหมือนเอาตัวเองไปคิดแทน
当時生き残ったのが君だったら、僕は放棄された実験品として、
อีกคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนที่ล้มเหลวโดนทิ้งอ่ะ
原初の人間計画の失敗者として、
ว่าจะทำยังไงนะครับ แล้วมองขึ้นมาปรากฏว่ามีอาเบโดอีกคนนึงมองลงไปอยู่นะแล้วคนนี้ไม่มี mark ที่คอนะ
君に取って代わろうとするだろう。自らの姿を君に変え、君の錬金術を奪い、
อาเบโด ร่างหนึ่งเนี่ยก็พูดหมดเลยว่าเออถ้าเป็นฉันนะถ้าฉันเป็น
奇跡の生物を想像して注意をそらす。
คนนั้นอ่ะฉันก็จะทำแบบเนี้ยลอกเลียนแบบแล้วก็จะ
そして隙を見つけ、
รอจังหวะแล้วก็
唯一秘密を見破れる旅人を
ฆ่าอาเบโดร่างหนึ่งเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์นะ
排除しようとするだろう。
เพราะเป็นคนที่แบบรู้ความลับอันนี้นะแล้วรวมถึงนักเดินทางด้วย
そうすれば、
และอาเบโดบอกว่าเพื่อที่ฉันเนี่ยจะได้มีประสบการณ์ถึงความเบิกบานในการอยู่ในโลกนี้นะฮะ
僕はこの世に生まれた喜びを取り戻せる。
ซูมออกเป็นภูเขาโอ้โห อย่างสวย อย่างสวยแต่ทิ้งปมไว้อย่างเยอะนะโอ้โหแล้ว Albedo เมื่อกี้ที่อยู่อยู่บนเขาคือใครอะไรเงี้ยนะ
被害
ซึ่งฉากจบเมื่อกี้เนี่ยก็ทำให้เดากันไปใหญ่เลยว่า Albedo เนี่ยมีกี่คนกันแน่นะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
悪くない物語だ。
และมีเบอร์สามด้วยหรือเปล่านะ แล้วก็มาถึงฉากนี้นะเป็น
ああ。
quest จบปิดท้ายอีกทีนึงเหมือนเป็นวันสุดท้ายแล้วอ่ะของกิจกรรมอ่ะ
僕の物語は、偉大なる錬金術師は、
นี่นะ
ホムンクルスいち号を創造した。
Albedo ครับเล่านิทานนะ ว่านักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยสร้าง Subject วันขึ้นมานะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ
いち号は彼女の誇り、しかし、いち号は知らなかった。
ที่เข้ากับสังคมมนุษย์ได้ทุกคนไม่รู้เลยว่าเป็นมนุษย์แบบสังเคราะห์ขึ้นมาอะไรเงี้ย
彼が生まれるまで、錬金術師が幾度も実験を失敗作に号は
แต่ subject หนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมี subject สองนะที่เป็นความล้มเหลวมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
巨竜の腹の中に追い込まれ、竜と共に
อันนี้ Albedo เนี่ยเล่าให้เราฟังอารมณ์เหมือนเล่านิทานอะ
雪山に残った。
แต่คือแบบเล่า
彼は雪山で様々な人を見た。
เป็นเหมือนความจริงเลยดีกว่านะ
そして
บอกว่าเนี่ย subject สองเนี่ยที่อยู่มาก่อน subject หนึ่งที่ล้มเหลวเนี่ย
その人々と溶け込むいち号のことも。
ก็อยู่บนภูเขานี้แหละ แล้วก็เห็น subject หนึ่งนะก็คือเห็นในตัว Albedo คนเนี้ย สามารถใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์จริงๆได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแบบปาฏิหาริย์เลยนะ
に号は思いもしなかった。
และไอคนที่สอง subject สองเนี่ย
彼らのような実験品が
ก็อยากจะได้แบบนี้เหมือนกันนะอยากจะเหมือนใช้ชีวิต
全ての人の目を完璧に騙せていること。
ที่แบบหลอกมนุษย์ทุกคนว่าฉันเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วก็อยากมีเพื่อนเหมือนกันนะ
それこそがに号が望んでいたものだった。
นั่นแหละคือสิ่งที่ subject สองต้องการนะ
おいら、
ทีนี้ไอ้ subject สองเบอร์สองเนี่ย
に号は自身の計画を練った。
ก็เลยเริ่มมีแผนนะไปขโมยหนังสือ
いち号の書籍、その後、
คือตอนเนี้ยผมว่านะ เหมือน
彼は自身の元の顔を変え、
Albedo มันเฉลยแหละว่าแบบ มันความจริงมันคืออะไรแต่มันเหมือนเล่าเป็นแบบนิทานอะนะ
いち号と完全にに号は自身を
และเนี่ยครับ subject สองเนี่ยสามารถแปลงร่างตัวเองให้เหมือนกับ subject หนึ่งเป๊ะและเขาสร้าง
いち号と全く同じ姿にし、さらにはみっつめのことを。
subject สามมาด้วยนะ
しかし、
บอกว่ามีสามคนนะ
いち号との間には違いがあった。
และไอ้ subject สองเนี่ยอยากจะเป็นมนุษย์ที่
に号は
perfect ก็เลยลบไอ้
正真正銘の完璧なものになりたかったんだ。
mark ที่คอออกไป เพราะว่า mark ที่คอเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความไม่สมบูรณ์แบบนะก็คือเป็นมนุษย์ที่ถูก
僕が思うに、印を消したのは彼は完璧なものになりたいと渇望する。に号の計画 は綿密なものだ。
สร้างขึ้นมานั่นเอง ทำไม Genshin Impact มันลึกซึ้งขนาดนี้ <laughs> และนี่ครับเขาบอกว่าเนี่ยไอ้ subject สองเนี่ยก็จะส่งไอ้คนที่สามเนี่ยมาดึงความสนใจของคนที่หนึ่ง
さん号が注意を引き、いち号がさん号、いち号がひとりになった時こそ、
แล้วพอไอ้คนที่หนึ่งอยู่คนเดียวปุ๊บ
に号が動くぜ。
ไอ้คนที่สองก็จะมาจัดการที่หนึ่ง
彼は知らず知らずのうちに、
ไอ้ subject หนึ่งเนี่ยนะ
しかし人々は知らない。
ก็จะได้เหลือคนเดียวนะ จะได้แบบเหมือนปลอมแบบ identity เข้ามาปุ๊บแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปเลยอะไรเงี้ย
だが、に号の計画が実行される前に、
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆมีคนแปลกหน้าคนหนึ่ง
とある特別な
ที่มารู้นะมารู้เรื่องนี้นะ
見知らぬ
ไอ้คนแปลกหน้าคนนี้เนี่ยก็เลยต้องโดนเก็บด้วย
どうしたのかな？もちろん、
อะไรอย่างนี้นะ
に号の計画の一環に加えられた
อันนี้ก็คือแผนของ subject สองนั่นเองที่ Albedo
庭にあるみっつのバラのように、
เล่าให้เราฟัง แล้วยังมีการเปรียบเทียบด้วยนะ
見た目は全く同じだが、
ยังมีการเปรียบเทียบว่าเออ
みっつの中のひとつだけが
มีดอกกุหลาบสามดอกในสวน แล้วก็หนึ่งดอกเนี่ยเป็นดอกแบบ perfect เลย
毒のない良質品で、
แล้วก็อีกสองดอกเนี่ยเป็นดอกที่แบบมีความบกพร่องนะ
そしてこの世界において、それらの世話をする庭師のみが、
ซึ่งเฉพาะคนสวนเท่านั้นจะรู้ว่าดอกไหนมันมันเป็นดอกที่ดีอะไรเงี้ย
人々は毒を持つ植物を嫌う。
แล้ว Albedo บอกว่าเพราะฉะนั้นไอ้ดอกไม้ที่แบบ
そのため、完璧なバラのみが高価で売れるんだ。
ไม่ดีอ่ะที่มันมีข้อบกพร่องอ่ะจะต้องกำจัดคนสวนทิ้งนะเพื่อที่จะไม่มีใครรู้ว่า
骨董品は自身に価値がない事実を隠すため、
มันเป็นดอกปลอมหรือเป็นดอก
毒に号も
กุหลาบที่มีพิษอะไรอย่างงี้นะซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่
そう考えていた。
subject ทูคิด นี่ตัวเอกเส้นแรกของเราก็บอกว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะมีมี sense ว่าไม่ใช่แค่นิทาน
物語はあくまでも物語だ。
โอ้อย่างชอบอ่ะผมชอบมากเลยนะ
ドゥユの力と血肉によって変異したものは、
เรื่องที่แบบ คือมันเป็น quest สั้นๆ แต่มันเออมันมีความ detail มีความลึกซึ้งความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
同じくレインドットの創造物、そう言ってくれて嬉しいよ。
この人。
และหลังจากเราคุยกับ Albedo เสร็จเนี่ย
私から紹介するね。
แอมเบอร์กับยูล่าครับก็พาเราลงมาตรงนี้นะตรงแคมป์นะฮะ
お父さん、この人がさっき話した旅人さんだよ。
และเราก็เจอกับตัวละครปริศนานะคุณโจเซิฟนะฮะ
ジョエルから話は聞いたよ。
คือเอาจริงแล้วเนี่ย เด็กคนนี้ชื่อโจเอลใช่ไหม ตั้งแต่ไอ้ภูเขาน้ำแข็งนี้ออกมา Dragon Spine นี่ออกมา เราก็ได้ทำ quest เกี่ยวกับเด็กคนนี้นะ
あれは天気のいい日だった。
ที่มันสื่ออย่างรุนแรงว่าเหมือนพ่อขึ้นไปบนภูเขา
俺はなんだか運気が
แล้วก็คือพ่อไม่ลงมานานมากแล้ว
だけど、グループからうっかり足を。
แล้วพ่อตายไปแล้วอะไรเงี้ย
うわ、もしかして俺と山の上で会ったから悪い目に映った。
แต่อยู่ดีๆ quest นี้จบหมายถึงกิจกรรมนี้จบอะ พ่อเด็กคนนี้ครับกลับลงมาแบบนี้ฮะ
俺は普段なら行かないような場所まで転がった。
แบบอวัยวะอวัยวะครบสามสิบสองนะฮะ
でもその後、
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้เฉยเลยนะ
音を聞い
ตรงนี้ก็แบบเหมือนทิ้งไว้แบบงงๆเหมือนกัน
俺は最初、彼をイベントに。
แต่ถ้าเราจะปะติดปะต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ย
旅人にパイモちょっと待って。
เราต้องมาดูบทพูดของฉากสุดท้ายตรงนี้นะ
その何かを企ん。
อันนี้คือฉากสุดท้ายท้ายสุดในกิจกรรมนี้นะ ก็คือเราเนี่ยมาคุยกับไอ้คุณทิมาอุสที่เป็นลูกศิษย์ของอัลเบโดนะ
旅人がいらないって言ってるんだから。でもこんなものを研究する時間がどんなものを研究するんだい？
เพราะว่าไพมอนเนี่ยคือต้องการเครื่อง
また会ったね。
<laughs> เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะแต่ทีนี้ครับอยู่ๆอัลเบโดก็เดินมานะ
アルベド先生、ちょうどいいところに。くだ
ไพมอนบอกว่าอยากได้เครื่องที่มันแปรรูปผลไม้ให้เป็นน้ำ
そんなのありえないって。
ทางนี้บอกไปไปไม่ได้ การเล่นแร่แปรธาตุทำกันไม่ได้ แล้วอยู่ดีๆครับ ภาพก็ซูมไปที่คอของอัลเบโดครับ ว่ามันไม่มีไอ้ไม่มี mark อะ และตัวละครหลักของเราก็ เอ๊ะ สรุปตอนนั้น มันมี mark หรือเปล่าวะ เฮ้ย อะไรนะ
果物をジュースに変えるのは難しくないが、
อยู่ดีๆก็หน้าบึ้งเลยนะ อัลเบโดเนี่ยก็พูดถึงผลไม้นะว่าการที่เปลี่ยนผลไม้เป็นน้ำไม่ยากหรอกแต่ทำให้ผลไม้มันสดอยู่ตลอดอะอันนั้นน่ะยากกว่า
新鮮さを保つのが難点だ。果物を腐るそうだな、旅人。
แล้วก็ทำหน้ายิ้มกริ่มเอามือปิดคอเปิดออกมา และไอ้ม้านั่นน่ะก็กลับมานะ
どうしたんだい？
แล้วก็แกล้งพูดด้วยว่าเอ๊ะมีอะไรติดคอใช่หรือเปล่า
僕に君に何かあるのかい？
แหม แต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นหลักขนาดนั้น
その表情。
ตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นมุกตลกเฉยๆ
物をぶだけど君は寒がりだから。
แล้วความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับอัลเบโดบอกว่าถ้าอยากให้ผลไม้สดเนี่ยก็เอาผลไม้เนี่ยไปฝังไว้บนภูเขาก็ได้มันก็จะสดนานและดีไม่ดีมันโตขึ้นเป็นต้นไม้
おや。果物を雪山に埋めれば、確かもしかすると、今度君が来た時は。
แล้วถ้าเนี่ยไปรดน้ำใส่ปุ๋ยเนี่ยมันโตแน่ๆนะไพมอนบอกว่าอ๋อไม่อยากเป็นชาวสวนน่ะแต่อัลเบโดบอกว่าการเป็นชาวสวนก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
そうかい？僕は庭師になるのも悪くないと思うよ。
นี่ครับนักเดินทางวงเล็บเลยนะ เพราะว่าอัลเบโดเนี่ยเคยพูดคำว่า gardener ก่อนหน้านี้แล้วนะคำว่าชาวสวนน่ะอัลเบโดใช้เปรียบเทียบคนที่สร้างอัลเบโดขึ้นมานะ
おや？そんなに君。
ที่เป็นชาวสวนที่ดูแลดอกกุหลาบสามดอกอะไรตรงนั้นน่ะ
うん。
อัลเบโดบอกว่า
ただの夕暮れの実じゃないか。
เนี่ยไพมอนเนี่ยยึดติดกับผลไม้เพราะว่า
君は果物をたくさん持っていないから、もし懐にたくさん持っていて、
you ไม่ได้มีผลไม้นี้ในครอบครอง ถ้าเกิดสิ่งที่ you มีมันเต็มแล้วแล้วจิตวิญญาณ you เติมเต็มแล้วเนี่ย
心が満たされていれば、
you ก็จะไม่มีความอยากแบบนี้
簡単にそ、
และ ตัวละครหลักเราก็ทำหน้าครุ่นคิดและจบ quest เลยนะ ปล่อยทิ้งไว้กลางทางนะฮะ เนื้อเรื่องก็จบบริบูรณ์ไปแล้วนะฮะ แต่มันก็มีสิ่งที่แบบมันเหมือนมันยังไม่จบซะทีเดียว มันทิ้งไว้ให้เราเอาไปคิดต่อใช่ไหม สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นจริงแน่นอนก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีอัลเบโดสามคนจริงๆนะ เพราะว่าตัวอัลเบโดเล่าเองถูกป่ะ ก็คืออัลเบโดเนี้ยที่เราเล่นเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็อัลเบโดที่เป็นไอการทดลองที่ล้มเหลวอะเป็นอีกคนนึงอะน่าจะเป็นเบอร์สอง แล้วก็ Albedo ที่กลายเป็นดอกไม้ตัวไอสุดท้ายอ่ะน่าจะเป็นตัวสามนะครับและอย่างที่ Albedo ตัวนี้เล่าก็คือไอตัวสองเนี่ยมันวางแผนไว้มันก็เลยสร้างตัวสามมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่นักเดินทางเจอในวันแรกของ quest อ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวสองเพราะว่ามันดูพูดรู้เรื่องกว่าไอ Albedo ตัวสามมันพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะ อันนั้นอ่ะผมคิดว่าน่าจะจริงประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็มี story ที่เป็นบทพูดอยู่แต่ทีเนี้ยคำถามคือแล้วแล้วยังไงต่อเพราะว่าในฉาก cutscene ตอนจบ quest ที่มันเป็นรูปภูเขาซูมออกมา มัน Albedo เนี่ยมองขึ้นไปข้างบนแล้วมันมี Albedo อีกคนนึงมองลงมาอยู่ใช่ไหม คือคำถามคือแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนที่สองนั้น ซึ่งก็ไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับทีนี้มันมีทฤษฎีเยอะมากเลยและคือประเด็นเนี่ยที่เล่ามาทั้งคลิปเนี่ยผมผมจะมาชวนคุยตรงนี้ด้วยว่าทุกคนคิดว่าเป็นยังไง ส่วนตัวผมเนี่ย มีทฤษฎีหนึ่งที่ผมไปเห็นมาในเน็ตสักที่หนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มเกนชินของไทยหรือเป็นของฝรั่งอะนะ ซึ่งพอมาคิดแล้วเนี่ยเฮ้ยปฏิปต่อดีมาก ก็คือไอพ่อของโจเอลอะไอที่ชื่อโจเซิร์ฟอะ มันคือไอเบอร์สองเว้ย เพราะอะไรผมถึงคิดอย่างนั้นรู้ไหม เพราะว่าตอนสุดท้ายที่ Albedo มันเปรียบว่า เป็นชาวสวนก็ดีเหมือนกันอะเป็นเป็น gardener ก็ดีเหมือนกันคือเป็นเป็นคนสร้างก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็พูดตอนจบ quest เลยอะที่บอกว่าถ้าเกิดความต้องการมันถูกเติมเต็มแล้วอะก็จะไม่ได้อยากได้อะไรอีกทีเนี้ยมันก็ไปผูกกับไอ้ที่มันพูดก่อนอันนี้ว่าไอ้ความต้องการของเบอร์สองอะคืออยากที่จะเป็นมนุษย์สักอยากที่จะใช้ชีวิตแบบประสบการณ์แบบเป็นมนุษย์ที่มีชื่อที่แบบมีเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็เลยดู make sense มากว่าพ่อของเด็กคนนั้นอะมันตะ ดูเหมือนจะตายไปตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบภูเขานี้ออกมาครั้งแรกแล้วใช่ไหม แล้วที่ได้อยู่ๆเกิดมาใหม่แบบร่างกายครบอย่างนั้นอะ ทฤษฎีของผมนะที่แบบปฏิปต่อซึ่งซึ่งมันคือทฤษฎีที่ผมไปอ่านมานั่นแหละที่มัน make sense ก็คือ Albedo เนี่ยไปเจรจากับเบอร์สองแล้วก็ ทำให้ไอ้เบอร์สองนั่นน่ะ กลายเป็นพ่อเด็กคนนั้นทีนี้มันก็จะเติมเต็มไอ้ไอ้เบอร์สองด้วยถูกไหมและไอ้ตัว Albedo เองเนี่ยก็มีประสบการณ์ว่าเขาคือแบบเหมือนคนสร้างไอ้เบอร์สองเนี่ยให้เป็นพ่อเด็กคนนั้นน่ะมันก็เหมือนเป็นชาวสวนที่คอยดูแลอีกทีหนึ่งเป็น gardener คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งซึ่งซึ่งถ้ามันเป็นทฤษฎีนี้นะมันก็จะ make sense ว่าทำไมถึงมีฉากที่ให้เราเห็นพ่อเด็กกลับมาแล้วก็ทำไมมันถึงพูดประโยคสุดท้ายแบบนั้นที่บอกว่าถ้า you แบบเติมเต็มแล้ว you ก็จะไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มที่พูดแบบอ้อมๆกับไพมอนอ่ะ ผมคิดว่ามันตรงพอดีเลย และนี่ก็คือทฤษฎีของ lakoi นะทุกคนเนี่ยใครมีทฤษฎีที่ดีกว่านี้คอมเมนต์มาได้นะครับอยากอยากอ่านของทุกคนนะครับคืออยากรู้ว่าคิดยังไงบ้างกับ quest นี้เพราะว่าก็ถือว่าค่อนข้างจบปลายเปิดแล้วนะแต่ก็เป็น quest ที่สนุกมากนะใครยังไม่ได้แลกรางวัลต่างๆเนี่ยเอาจริงผมก็ยังเล่นไม่ครบเลย ใครที่ยังไม่ได้แลกเนี่ย อันนี้ผมยังเล่นไม่ครบนะ ก็อย่าลืมไปแลกๆกันด้วยนะครับ ไอ้ขัดดาบเนี่ย ก็จะแลกได้เฉพาะช่วงกิจกรรม ถ้าหมดอันนี้ไปก็จะไม่สามารถได้ดาบ สามารถขัดดาบแล้วนะครับ กิจกรรมนี้ดีนะ ผมว่ามันไม่ได้ยากเกินไป ยกเว้นที่มันให้ตีบอสหลายๆรอบ ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน แต่นั่นแหละ ก็นี่ก็คือคลิปนี้นะครับ ที่อยากจะชวนคุยเนาะ สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย วู้